พระบรมสาทิสลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 เหรียญ5 บาท แบบหนา มีขบวนการผลิตตั้งแต่ปีพ.ศ. 2530 จนถึงปีพ.ศ. 2551 หรือที่เรียกเหรียญพระเศียรเล็ก มีราคาสูงถึง 2,500 บาท ซึ่งมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 182,000 เหรียญ เป็นเหรียญติดอันดับ2ของเหรียญผลิตน้อยและมีราคา เหรียญ5 บาทแบบหนา มีความโตของเหรียญอยู่ที่ 24 มิลลิเมตร น้ำหนัก 7.5 กรัม ผลิตจากนิกเกิล สอดไส้ทองแดง และวงขอบของเหรียญจะเป็นเฟือง ซึ่งเป็นเหรียญ5 บาทที่หายาก เป็นเหรียญปีพ.ศ. 2546 ซึ่งลักษณะของเหรียญก็เป็นเหรียญปกติไม่ต้องแปลก เป็นเหรียญแบบพระเศียรสลับที่ด้านหัวด้านก้อยชี้ไปคนละทาง ลองค้นหาเหรียญของท่าน ที่เก็บไว้ในกระปุกออมสิน หรือหลังตู้เย็น เหรียญที่มีราคาสูง อาจอยู่ที่คุณ จากเหรียญที่มีราคาแค่หน้าเหรียญแค่5 บาท อาจเป็นเหรียญที่มีราคาสูงถึง 2,500 บาท ดูแค่ปีพ.ศ.การผลิต ก็มีราคา